นี่ โดนเว้ย ไม่โดนว่ะ ไม่ไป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 เดี๋ยวโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ้าใบน้ำปลาขาแวบเลย อ้าวอีกปางแล้วไม่เบิ้ลเลย มาอีกสักชุด อ้าว โอ้ ดูไม่เห็นเลยว่ามันอยู่ตรงไหนมาจริงเว้ย ไม่ทันได้ไงวะมันก็ขึ้นนิ่มนี่วะ
120พี่ไอ้ผม100ผมจะ20เบี้ยไป ง่ายๆแฟร์6 โล 4ละ
โอ้ใหญ่ว่ะ โดนเปล่า อ้าวเฮ้ย
ตรงนี้ไม่ได้อะ
โอ้ยตัวนั้นวกกลับเว้ย กูไปนั่งหัวมุมดีกว่ามั้งเนี่ย ตรงนี้ทำไมมันเงียบวะ ไปแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ โอ้ ไม่ได้ยิงกับเขาอีก โอ้ ไม่ย้ายละ
ตัวขึ้นโชว์ตัวเลย
โอ้โห
มีให้น้ำไม่กล้า
ให้รู้มันก็เป็นที่ใคร
มันบอกอยู่ใกล้ๆบึงน้องจอก
โอ้ยกเลย ยกยังสวย
โอ้น้ำป้วนเลย
เรียบร้อย ตรงหน้าเลย
ไม่โดน
บอกแล้วมาใกล้
ขากลับ
นั่นน่ะ ตุ้มไปเลย
นั่นไง นั่นไง โอ้เจ้านนยืนถูกทีเดียวเว้ย
อะไรเลย
นั่น
ไม่ได้นั่นน่ะ
ไอ้อูไปได้ยิงเลย โอ้ เอา ลังสอนดิ
ล้างจูดิ
โอ้โหวนกลับ โดนไหม
ไม่โดน
โอ้ยวนมาหาอู่เลย
ไม่ได้มองเลย
โอ้โห
ไปยังกับจรวดเลย
ออกเลย
เอ้าอุ้ยอุ้ยโดน
แหม
โอ้ซ้ายขวาเลยกู
ตกรถผมก็ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้ว
มา โอ้โห
มองตัวนู้นไม่ได้มองตรงนี้เลย
ไวจัง
ใช่ไหม
ไม่สวยเท่าไหร่ เร็วเล็กด้วย
โอ้โห
โอ้โห ว้าว
วางปืนขึ้น
ไม่รู้จะดักตรงไหนเลยความเร็วของมันอะ
ปลาขึ้นเลย
นี่นี่ นี่นี่
ตัวป่ะ
โอ้โห บล็อกจริงๆว่ะ
บล็อกเนี่ย
ลงตรงเงี้ยขึ้นอย่างเงี้ย โอ้โห จี้ตูดติดตูดไปเลยนะเนี่ย ยังไม่โดนเลย
ต้องยังไม่ต้องทดยางแล้ว
โอ้ทางไหนไม่รู้เลยกู
พวกลงอย่างงี้นะ
ลงทางไหน
น้ำมันเต้ย
หน้าเสยอ่ะ กูไม่เห็นอะไรทางนั้น
ค่อยๆโค้งเลย น้ำมันพุดลงด้วย
เหรอ ขึ้นสวยเลยเหรอ
ขึ้นด้วยเลยตรงน้ำพอดีเลย
แล้วทำไม แล้วตาเป็นมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ยิงไม่ได้ตรงปลาเลยอะ
โอ้โหนี่ปืนตื้อได้ยิงด้วย
อ้าวเอ้ยโดนเว้ย
ใครโดน
ไอ้โอ้ย
เฮ้ยคุณตัดต่อยคุณ
โอ้ย เอาจนได้ โดนหางอีก โดนหางไปริ้วเลยเฮ้ย
เฮ้ยเขาโดนแล้วไอ้อู
ไม่เข้าหรอกสวายไม่มุด เฮ้ยดูหลังสามดีกว่า เฮ้ย ยิงหนุ่มปังก่อนให้ปลากิน ใครเป็นแม่นน่ะ
โดนตรงนู้นต้องวิ่งมาเข้าป่าเนี่ย
โดนหางจะหลุดสมั้งนะ
จะรีบนะรถโอแทบ
เดี๋ยวเอาก้มเหรอ แล้วมันวิ่งอย่างงี้วะ
วิ่ง
มันวิ่งเหมือนออกอะ หาง
ข้อทีอะ
ก็ทีได้ปะ
เฮ้ยยิงเลยไม่ต้องนั่นละ
เลือกนะ
เดี๋ยวโบลีลาหลุดอีก
เดี๋ยวตัดไส้มันเลยเนี่ย
มันก็ไม่ขึ้นกิน
โอ้โหครับ
มีโดนคนหนึ่ง
หาโดนนะ
นี่นาโดนคนล่างโดนไปแล้ว
มีใครโดนไหมฟิวโดน
ไม่โดน
โดนเว้ย โดนแล้ว
โดนนาโดน
พี่นุ้ยโดนอะไรฮะ
โดนแล้ว
มันพันมาแล้วไม่โดนก็พันนะ
น้ำโดนปะ
ขาไม่กันเลยเราต้องโดน
ตัวแค่เนี้ย
เฮ้ยของนาพันมาบอกใหญ่อยู่
ได้ยู่นะเห็นเปล่า
โอ้ดอกกูพันนู้ว่ะ
ไม่มีใครโดนเลย
พัน ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
สามสี่
อ่ะผมไม่ยิงอ่ะ
ทำเลย
สามสี่ไอ้ฟิว
เฮ้ยลูกดอกเฮ้ยลูกดอกได้
โอ้โหสามไปเถอะหน้า เดี๋ยวของเขาไม่ได้กิน ไม่โดดอีก
ไอ้เหี้ยพันเชือกผมเลยลูกดอกเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ซิลไอ้ใครไว้เฟิร์ส
โดนมาเฟิร์ส
โดน
นี่
มันซ้ำบนบก
เฮ้ยนี่ เชือกพี่มันติด
ถ้าโดนแล้วยุ้งเลย ยุ้งเลยนะ
โดนนี่ว่า
ตัวที่พี่ยิงอ่ะ
โดนโดนโดน
ติด โดนเลย
โดน สวาย ตัวนี้สวาย
โดนเยอะป่ะ
โอ้โคตรฟุกเลยอ่ะ
ก็ยิงไล่ทีไหม
สวายหรือปลากายตัวเนี้ย สวายตัวเนี้ย
อุ้ย
เฮ้ยปลากายเว้ยโอ้โคตรฟุกอะ ปลากายโดนห่างด้วย
ฟุกจัดเลย
เขายิงกันมาหลายคนแล้วนะ
เฮ้ยว่าฟุกขอร้องเฮ้ยไม่ทางตัดสายเลยเปล่า โดนหาง
โดนห่างโดนห่าง
เย็นเย็น อุ้ย
โดนโดนโดน
ไม่โดนอีกกู
โดนวะ
ไม่โดนเอาเร็วๆได้เงี้ยงเดียว
เอา
โอ้โดนแล้ว
เดี๋ยว
โดนแล้ว
เอ๊ะกูโดนห้างวะ
ไอ้นี่
โอ้มันกัดกัน
เฮ้ยเฮ้ยลูกดอกปักอยู่ใช่ไหมมีคนโดน
มีคนโดนแล้ว
เฟิร์สโดนแล้ว
ไม่ใช่เฟิร์ส
พี่ต้อมพี่ต้อม
แล้วต้อมเขาอัดหัวด้วยนะ โอ้ยตัวใหญ่นี่ว่ะ
อุ้ยติดเงี้ยงเดียวด้วยไม่ทะลุด้วย
หลบครึ่งได้ไหม
ลากยังไงนะฟุกเนอะ
เออ
ทำไมพี่พูดแบบนี้
3 โลกว่าเลยเอ้ยแล้วเขายิงกันตั้งมาตั้งหลายทีแล้วนั่นตอนเนี้ย
เขามีเม่นนะ
ลากเขียน
ตัวเมียนี่ว่ะตัวเมียตัวเมีย
เชือกที่หัวของพี่
บอกดิ
นี่ตรงนู้น
ไม่ได้จับนานยิงไม่โดนเลย
เนี่ยยิงปลากายโดนได้ยังไง
ฟุก
เออ
เอาแล้ว กลับหลัง กลับหลังเต็มๆปลากลับเป็นสายเลยเหนือน้ำมาแล้ว นั่น
มึงนี่ใส่ไปเถอะใส่เข้าไป
กลับเป็นสายเลยอ่ะโดนนี่มันนะ ใครอะ เอา โอ้ บอกแล้วกลับเป็นสายเลย โอ้ยมาไวจัดมาไวจัด แล้วก็มาแบบนี้แหละไม่เห็นหน้าเห็นตาหรอกฟิว โอ้ เห็นหลังแวบๆก้มมาหายเบนน่ะ ก้มมาหายสองคนนั่นแหละ เฉียวมาทางเนี้ย
ไหนไหน
แล้วก็มาแต่ตรงไอ้เบนนั่นแหละ โดนเว้ย ม้วนเลยอะ โอ้ เป็นไงเบนแจ๋วไหม
ไปเลยนะ ไปเลยเนี่ยสนุกก็จะไม่รับ
เฮ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอยู่ตรงเสานี้นี่หว่า เอานิ่มๆเลย โอ้ไปขึ้นตรงนั้นนิ่มๆเลย หันออกอะ โอ้โห สองปากเลย
เนี่ยไปดูตัวหนูด้วยนะ
หลังไม้ต้อนน้ำล้าง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไกลเลย
ไม่รู้จะเล็งตรงไหนเลย พอเฮ้ยตัวโน้นทางนี้ขึ้น
ตรงนี้ปลาไม่ขึ้นพอย้ายมาขึ้น ปวดประสาท
สวยแต่แก้วไม่ได้รุ่นมาแล้ว
นี่ที่ได้แก้วมา
เอา
โอ้ยไปนู้นเลย
ไหนบอกริมไง
อุ้ย
อุ้ยนั่นไง
โอ้ หันออก เอา โดนเว้ย
โดนด้วย
โดนอยู่แล้วเน่าจัดเลย
เลย
เบนโดนโอ้โหเน่าจัดเลยลอย
แล้วใกล้ด้วยนะ
ขึ้นอย่างนี้เลยอะ
เน่าเลย เบน
เบนมั้ง เออเล่น
คนแม่นคนแม่นคนแม่น คนแม่นโดน
โอ้ยมันสวยเลย
โอ้โหเน่าจัดเลยแต่ตัวนี้เน่าจริง แบกขึ้นมาเลย
เดี๋ยวย้ายทางนัก
ตัวเนี้ยไม่เอี้ยวเลยแบกขึ้นมาค่ะ
แบกขึ้นมาเลยเห็นเลย
ดวงเขาจะโดนเนี่ย
เฮ้ยกันหน่อยกันหน่อย
เฮ้ยเข้าเครื่องแล้ว
ไม่ใหญ่ไหมล่ะดึงเลย
3-4 โล
นี่ตรงนี้ นั่นน่ะอยู่นู่นแล้วโอ้ไปทางนู้นโอ้ทางแค่กัน เข้าข้างล่างแล้ว
ข้างล่างเดี๋ยวเรามีด้วยประดาน้ำเข้าไป ให้หน่วยซิลเข้าไปเลย งานยากอีกทีนี้
ได้
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้ว
ไม่ออกนี่หว่า
ร้อยท่อแป๊บ
ทีหลังก็ติดกับมันนั่นแหละหลังก็เข้าไป แรกวิ่งอยู่ฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยไม่มากลางน้ำ
เดี๋ยวส่งหน่วยซิลลงไปแล้ว ก็บอกให้ดึงให้ดึง
แค่เคลียร์ดิแค่เคลียร์ดิ
เล่นกลางอากาศเลยกลางน้ำเลยเห็นอยู่ดอกเนี้ย โคตรเน่าเลย กลางอากาศเลยโอ้โหขา ค้างเลย
ไม่ทันได้ดูเห็นแต่น้ำดุ้ง
เบนนี่ยกแบกขึ้นมาค้างๆตรงเนี้ยเลย
แบกขึ้นมาเลย
แบกค้างตรงนี้เลยเบนยิงกลางน้ำเลย
โง่ชิบหาย
ไอ้โคตรเชื่อเลยเนี่ย
สวยจัด
แล้วไม่เอี้ยวอะไรนะพี่ขึ้นข้างมาอย่างนี้เลยแทงขึ้นข้างแบกอย่างนี้เลย
มันขุดเข้าไปในดงเลย ทำไม่ได้
โอ้ห่างดำด้วยปากคลอง ปากคลองปากคลอง แก๊สหมดแบตหมด พลังก็หมด